ให้ดูความแตกต่างของ แต่ละกอ คือแต่ละกอนี้ใบไม่เหมือนกันกอเมื่อกี้กับกอนี้ นี่ นี่ออกลูกดี กอก็ไม่เหมือนกัน อันนี้กิ่งจะเยอะหน่อยตัวนี้ เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่ อันนี้กิ่งจะน้อยต้นใหญ่โอเคมากเลย โอเค ชอบอยู่ ชอบทั้งลูกมันทั้งต้น ทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็ จะเอาพันธุ์ใหญ่ตัวนี้กับพันธุ์ พันธุ์ริมสุดนู้น เอาไปเพาะ นี่ ได้มาแล้วเป็นต้นมัน